เอ้าไหนบอกว่าจะมารับไง อ๋อวาเลนไทน์พรุ่งนี้นี่ แหม คุณไอซ์ให้ฉันมีบ้างนะฉันจะอวดทุกวันเลย โอ้ยเจ๊อวดทั้งผู้อวดทั้งต่างหูปังไม่ไหว โอ้ย เพิ่งซื้อมาใหม่เป็นอะไรไหมเนี่ย หนูก็เป็นห่วงพ่อเหมือนกันนั่นแหละดูแลตัวเองดีๆนะคะ จะว่าไปวันวาเลนไทน์ก็ไม่ได้เป็นวันสำหรับคู่รักอย่างเดียวนี่นา เพราะความรักไม่ได้มีรูปแบบเดียว ความรักไม่ใช่คำจำกัดความสำหรับคนคนเดียว และบางทีเราอาจจะลืมไปว่าเราเองก็เป็นคนพิเศษสำหรับใครคนหนึ่งเช่นกัน
ตัวเองของมาส่งอ่ะ
ของใครอ่ะ หุยจากเมย์อะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ Happy Valentine's Day น้องเมย์ส่งมาตัวเอง
Happy Valentine's Day มีความสุขมากๆนะเพื่อนรัก ขอให้มีรักที่ดีนะจ๊ะ
เฮ้ย จากเมย์เหรอ
Happy Valentine's Day ถึงคุณพ่อ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะคุณพ่อ ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง มีเวลาว่างเมื่อไหร่หนูจะรีบไปหานะคะ รักคุณพ่อที่สุดเลย จากมิ้นท์กับเมย์
สวัสดีค่ะพ่อ ชอบกระเป๋าไหมคะพ่อ
ชอบสิเข็มขัดก็สวยมาก พ่อใส่ได้พอดีเลย
เย้ หนูรู้แล้วว่าพ่อต้องชอบ
ขอบคุณมากนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ Happy Valentine นะคะ
Happy Valentine นะเมย์